สวัสดีค่ะมาค่ะมื้อนี้ได้เมนูพิเศษอีกแล้วนี่ตำ ตำหมึกจ้ามีข้าวปุ้นอยู่ข้างใต้มาค่ะมาแซ่บๆด้วยกันก็สิไม่กินฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยที่เขามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์รับชมด้วยค่ะมาจ้ะมื้อนี้มีผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็มี ผักเคลนี่ อ๋อมื้อนี้ สีสันสดใสเป็นตาเผ็ดแต่จ้าเดี๋ยวหาซ้อนก่อน หาซ้อนสดน้ำน้ำอยู่ใส่เนาะบัดนี้มื้อนี้ พี่ ข้างใต้ มีข้าวปุ้นอยู่ข้างใต้ด้วยจ้าข้าวปุ้น น้ำข้นๆเลยมื้อนี้ อืม อืมแซ่บนัวมาก มาจ้ะ สีสัน เผ็ดเด้อมื้อนี้ป๊าด ปลาหมึก ปลาหมึกจ้าหนวดหมึก เอาก่อนเลยมื้อนี้ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ล้างเรียบร้อยโอ้ย อืม แต่แสบคัก คำใหญ่ๆ อืม ยอดสวยมาก ผักบุ้งกิน งามค่ะ ตอนปลาหมึก อืม อืม สดก่อน สดได้บ่อืม เห็นแต่บักพริกเดี๋ยวมันนี่บ่เห็นตอนปลาหมึกปานใด หนวดหมึกจ้ะ อืม อืม แต่ เป็นผู้ยุดี ผักอันนี้ อืม ข้าวปุ้นดูสิ มีหนวดหมึก ไก่นำ อืม อืม ผมก็ได้ หนวดหมึก น้ำข้นๆจ้ามื้อนี้ บ่สะใจ กระถิน ตอนปลาหมึก อืม อืม หนวด อืม พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ